บุญบ้านเฮาเด้อ เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ เพิ่นออกเงินนะครับทำบุญนะครับ อย่าเฮ็ด พฤติกรรมแบบนี้นะครับ เนาะลูกหลานบ้านเฮานะครับเนาะ ผมกับเบิ่งอยู่นี่นะครับมีแต่ลูกหลานบ้านเฮานะครับ ถ้าจะของเมานะครับ ให้กลับบ้านเด้อ ผู้เพิ่นมักมวนกับมีนะครับ
เป็นไงลูกพี่
อย่าให้มีรอบสองนะครับถ้ามีรอบสองนะ
มีแล้วผู้สิออกบุญ
ผมก็ เดี๋ยวเขาคุยกันเนาะรอบสองเนาะว่าสิเป็นจังไดนะครับ ว่าผู้ที่ใดก่อเหตุที่หรือนะครับสร้างความเดือดร้อนนะครับ ให้แก่ชุมชนของเฮานะครับ เฮา จ้างเพิ่นมา เฮากับต้องการมวลนะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ขอนะครับถ้าขอบ่ได้นะครับ ก็ คุยกันรอบสองเนาะ คือสิบ่ว่ากันเนาะรอบสองเนาะครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณทีมงานผู้นำครับผมวันนี้ ครับผม ช่วงนี้ครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมยุติครับผมยุติการกินเหล้าสักวันแล้วก็มาเล่นต่อให้พี่น้องเขาม่วน
ไหนก่อน เสียงก็หมอลำบ่
เอาไปต่อกันเลยครับผมอาจารย์เข้าเอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่งสักวันครับผมในรอบนี้ครับ บ่เศร้าเด้อครับบ่หอดเวลา อย่าไปอย่าไป เอาบ่มีผัวขอเสียงอีกจักเทียนะครับ
ให้โซ่บาทให้โซ่บาทปล่อยหน้ามาเสีย ยาโต้พี่น้องยาโต้ไว้คนสวยบ้านช้าง คนสวยบ้านช้าง
วันเดือนเปลี่ยนเป็นพศ เธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปแล้วไปแล้ว
เอาเหตุการณ์สงบแล้วกันยาโต้พี่น้อง
ไปไปกับคนเดียวไปไม่กลับมาแล้วไปกินปลาน้องเดียวละเมอเพ้ออยู่ทุกคืนคอยนานเดินเกินใจตา โบราณเก่าหัวควายหาย เคล็ดลับบอกไว้เอิ้นหาทางบ่เดิน อย่าเพราะเขาเป็นที่พึ่ง เอ็นสมองเพื่อล่อปาฏิหาริย์ เชื่อ
หมอลำว่าไหนจังสิล่ะพี่น้องเอ้ย
สาวไก่บาทไปคนนอนนั่นไปพบกับมายังก็เห็นโอ้หนามาหาเอาทุกคนไปปิดจองกันเอียนลบลงเอาจะคงไปลงลงจะไหนอยู่ใส่แล้วเจ้าไอ้คนเหงาได้น้องมือกระดาษคนผมเคยสมบัติยังขาดอยู่น้ำหนาวใส่แต่บ่ว่าเขาใส่ตา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปนะแม่ไปเย่าอะนะ ลูกลูกลูก
เมื่อลำไย อยู่ที่ไหนน้องคนรักเราสืบถามดูข่าวข่าวตัวมันไม่ไกล
พี่น้องพี่น้องน้ำเดียว ลูกขึ้นเนี่ยมาหานางเต้น
มีแววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพ่อได้เอวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้คู่กับคืนมาเปิดปากกับตาหลอกแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสั่งจิตใจให้เธอรู้ว่า
อันนี้ไฮโซวาด
มีชายคนหนึ่งอยากพบฝันรอวันสุดตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมา
เอาลูกแม่ป้าเจี๊ยบลูกแม่
อานับแดนพ่ออา แอนรอ ต้มดาใส่หม้อหนึ่งไอเอื้อถึงเจ้าวอนวอนนกอาเริ่มขึ้นหอดกับหลับนอนทอนอย่างดีอยู่ใส่หลับแฟนอายคิดหอดหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจะเป็นต่อใจอายหลายคำเพลงคิดหอดเจ้าหลายหลายหักแต่ตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้องคำเพลงอายคนเหงา ยังเฝ้ารอ วันหนึ่งก็เรื่องพ่อสนใจ วันหนึ่งก็เรื่องพ่อสนใจเอกอาลูกไอ้มาก็เรื่องกับแดงว่าผักทุกแป้งก็ยังไม่ให้เจ้าคือเขาบ่ใส่ใจไอ้เอิญใส่ประเด็นขาเสาคำเอิญน้ำน้ำเอิญน้ำน้ำเอิญน้ำน้ำเอิญเอิญน้ำน้ำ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 
คนหลายคัก หมอลำมวน เออเออ พี่น้องน้ำเดียว
เอิญน้ำน้ำเจ้าได้ยินบ่บ่มีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อาย เอาสมสร้างกันอาจารย์เนาะ จะเพียงไหนเนี่ยคนกันเรื่องเพิ่นนั่นแหละ เสือเยอะเยอะ เอาเพลงไหนที่ติดข้างไว้ที่ลืมเนื้อเดี๋ยวรอบหน้ามาจัดให้ก็แล้วกันครับผมแต่ว่ารอบนี้เอาส้มสั้นแล้วครับแพ้รบสนามรักอีกสักสองผลงานเพลง
บุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่แมันบ่พี่น้อง
สักก่อนครับผม สาวแหลกโอเค วัยรุ่นยุค 90 มีไหม อ้าวเยอะเยอะเยอะ
เจ้า หมอลำกับคนมวนก็หมอลำพี่น้องเอ้ย
วันนี้เรามาสนุกด้วยกันนะครับผมมักดีกันไปมองอย่างนี้ มักสีมาอยู่หนาฮะครับ เสือเยอะ เป็นยังแพ้ทางสาวเทา โอเคโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาไหมจานนักดนตรี เสือเยอะเยอะเยอะ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อมทุกคืน
ว่าไงจ้าสาวสาว
หลับลุกลาใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกครั้งคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล
บ่แม่น อ้วนจังชิโพ
ก็ได้แต่เจอแต่ฝันลมลง ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวชัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอสูงยิ้มมา โอ้
ทำอะไรกัน
กับโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร แค่ชายสักคน อายุวัสาวไว้ครับผมสาวสวยด้านหน้าเวทีนะครับไม่น่าเอาไม่มีผัวอยู่ไหนขอเสียงหนึ่งทีหน่อยเลย